S <S อร่อยไหมคะะเดี๋ยวแป๊บนึงหัวมาขายคลิปน้องก่อนดูน้องทำอะไรดิเนี่น้องจิ๋มทำเกี๊ยว อกอบกุบ๊กก๊กดูอิอ่มละเอากินอะไรมานมหยก่อนวแบบจะมาป้อนไหมกเอยะกินมูหยงนี่คือการกินเกี๊ยวแบบใหม่ค่ะมีแต่ลูกชิ้นอันนี้นลูกมากินมูหยง เดี๋ยวก่อนไ้่ว่น่จะต้องรอก็รอก่อนกินอะไรที่เขาไม่กินงันม